อะไร
ใส่กระเป๋ามันจะดีกว่า
ไม่ไม่ของพี่เต็มแล้วอย่ามายุ่ง <laughs> ของตัว
ขยุขยุย วิธีดึงวิธี
ไม่พี่ทีอะไรเราจะกลับแล้ว รถมารับสองโมงครึ่งอ่ะดึงไปเออดึงไป
มีเทคนิคเทคโน
เทคนิคไป
เทคโนโลยี
กลับดีกว่าทุกคนตอนนี้ป้าพึ่งอยู่ที่ รีสอร์ทรีสอร์ทอะไรวะน้องนี่ รี
ชลพฤกษ์
ชลพฤกษ์เหรอ
ชลพฤกษ์ ชลพฤกษ์
ทาราชลพฤกษ์ไม่ใช่เหรอ
จะเติมให้เขาอะไรก็เติม
ตอนนี้ป้าพึ่งอยู่ที่รีสอร์ททารา ชลพฤกษ์ ที่นครนายกจ้าป้าพึ่งกำลังจะกลับนะ เตรียมเป๋าเรียบร้อยแล้ว มานอนที่นี่หนึ่งคืน เดี๋ยวจะกลับวัดสังเวชเวชเวชแล้ว
น่าสงสาร ไปดูว่าไหน
สงสารแม่ปะบู นี่สวยไหมบรรยากาศตรงนี้ สวยงามมากเลยป้าพึ่งกลับ วัดสังเวชดีกว่านะเดี๋ยวรถจะมารับ
วิอันนี้ไม่เอานะ
สองโมงครึ่งอะไร อะไรล่ะ
กระดาษทิชชู่
เอ้า เธอพี่หมกอย่างนั้นดิ
มันไม่สวยอ่ะ
หมูนี่บอกมาเลย ก็ใส่เป่านี่ไว้ น้องหนีนี่
ไม่สวย
ไปจ้าทุกคนหนูจะสองโมงครึ่งแล้วไปจ้ากลับเดี๋ยวต้องไปแวะที่ไหนอีกก็ไม่รู้ต้อง ไกด์พาไป ไป เปิดประตูเลยนะ
เปิดเลย
บายบายนะรีสอร์ท
บ๊ายบาย
บายบายนะรีสอร์ท
บ๊ายบายรีสอร์ท
บายบายรีสอร์ท
ดึงกุญแจด้วยสิคะเธอ
เธอหยิบมาสิคะเธอ เธอดึงมาสิคะเธอซองใส่กุญแจไม่ต้องก็ได้มั้ง
ไปให้เขาเอารถสองเลย
บายบายรีสอร์ท รีสอร์ทอะไรนะชนอะไรนะลืมไปแล้ว ทารา
ไม่ดีนะเดินปุ๊บกันน้องกันเลย แต่ถ้ามึงเดินทำกุญแจหายก็จะปวดหัว
นี่ห้องพักป้าพึ่ง เอ หนึ่งหก พี่ตรงข้ามคงไปแล้วแน่เลย อีกอีกห้านาทีครับพี่น้องปะ นี่จ้ะรีสอร์ท บายบาย
ไม่กันอยู่
บายบาย บายบายจ้า
ไม่ลืมไหมเราพี่
ลืมตา นี่เลยรีสอร์ทที่ป้าพึ่งพักอยู่นะ ป้าพึ่งกำลังจะกลับยังไม่รู้ว่าไกด์จะพาไปที่ไหนต่อนะจ๊ะ
ไปปล่อยลูกบอยแขกแขก
ฮะ
หลังจากกินอิ่ม
<laughs>
แขกจะได้อิ่มเป็นสองเท่า
อะไรนะ
ไม่กินอิ่มแล้วเอาไปปล่อยแค่อิ่มเป็นสองเท่าเพราะว่าอิ่มมาก
<laughs> เธอนี่ นี่นะจ๊ะ
ไหนรถกอล์ฟ
สวยไหม
รถกอล์ฟไม่เก็บแล้วเดินไป
บายบายจ้ารีสอร์ท ครั้งหน้ามีโอกาสจะได้มาพักใหม่นะ รถจะมารับไหนอ่ะ รู้สึกจะเหลือเราสองคนแล้วน้องนี ไปแล้วทุกคนว้าย รถ รถจอดรอพอดีเลยทุกคน ป้าพึ่งเลยไม่ได้ ขึ้น เออ รถรางเลย เขามารับแล้ว แต่ป้าพึ่งว่ารถจอดอยู่ใกล้ๆแค่นี้ป้าพึ่งก็เลยเดินมาเองค่ะค่ะรถจอดอยู่แค่ตรงนี้เองค่ะ นี่ค่ะนครนายกหายไปได้ดูก่อนนครนายกกัน นี่ค่ะนครนายกอีกสิบ สิบสองอะไรกมเนี่ยถ่ายรูปคู่กับป้ายนครนายกกันนะบ๊ายบายนะนครนายกบ๊ายบายนะรีสอร์ท
อย่าลืมนะคะ ตัวแทนหมู่บ้านที่นี่ด้วยอีกที่หนึ่ง
ตอนนี้ได้อยู่อีจานได้อยู่
อ๋อ ยังเป็นอาจารย์อยู่นะช้าๆยังเป็นอาจารย์อยู่
เช้าเช้าอีจาน
อ่าสาดูงานการนะคะ แล้วก็ทานอาหารกลางวันที่นี่ด้วยนะแล้วก็จะมีชาวบ้านเนี่ยมาตั้งเป็นแบบว่าจุดขายของพื้นเมือง แต่ให้ซื้อตอนหลัง อย่าเพิ่งรีบซื้อนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเตรียมต้อนรับเราเขาก็อยากจะอธิบายต่างๆ ให้เราได้ฟังที่นี่เนี่ยจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ก็คือการปลูกผักผลไม้ปลอดสาร อะไรต่างๆอย่างนี้นะคะ กระบวนการในการปรับปรุงดินให้มันมีคุณภาพนะยังไงเนี่ยของเนี่ยเดี๋ยวได้ซื้อแน่นอนแต่ขอเป็นตอนหลัง
ก็
แชร์
ก็
จ๋า
ก็ไม่แชร์เธอก็จะ
ตาบอดแล้ว
จ๋าหมดแล้วเอาไปไหน
แชร์ดิ
ตาบอดแล้ว
หมด
เอาออก
เอาไปไหนหมด
แชร์หมด
เอาหนังสือพิมพ์หรือเอากระดาษห่ออย่างเงี้ย
ยังอยู่เลยนั่นน่ะ
เพราะว่าที่นี่มันสดนะคะอ่อนๆใครไม่เคยทานไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลองทานแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบกลับก็ได้เนาะรีบไหมเอ่ย
แล้วไปกดแชร์ทำไมวะบอกไม่ให้แชร์นี่ไปกดแชร์เท่านี้นุกกด
ไม่รีบอ่ะสักสามทุ่มละกัน
โอเคเข้าคาราโอเกะต่อ
คาราโอเกะต่อคาราโอเกะต่อแต่เสียดายบนรถเนี่ยมันคาราโอเกะไม่ได้เปิดได้แต่เพลงไม่งั้นเนี่ยจะให้ร้องบนรถแล้ว อ่า นะคะโอเคนั้นเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะอย่าให้เข้าที่ปั๊มน้ำมันเพราะว่าเดี๋ยวไปตรงนั้นเนี่ยห้องน้ำตรงที่เราดูงานรู้สึกจะมีสามห้อง และตรงที่ทานข้าวเนี่ยก็มีแค่สองห้องที่น้อยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแบบเห็นต้นผักกูดเต็มไปหมดเลยนะจำเลขโต๊ะได้ไหมคะของเรา
อะไรอ่ะเธอจะเอาอันไหนอ่ะ
เริ่มเริ่มที่เท่าไหร่ สิบสี่ แล้วตอนแรกคือสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนะเปลี่ยนแล้วสี่โต๊ะเหมือนเดิมสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด